โอเค
อะไรอ่ะ
เจ้าภาพอ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ขอให้เจ้าภาพ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันเล่นเลยมันเล่นเลยเหรอ
ค้นหากล่อง
มัน
รับกุญแจ
เคล็ดลับในการหลบหนีจากเพนตาเปต้า
พิตา
เราต้อง
เป็นเจ้า
พิตา
อ่านไม่ทัน
เชื่อแล้ว
เข้ากล่อง
อ้าว
มอนมอนติ๊กติ๊ก
โอ้ย
ติ๊กติ๊ก speedrun ติ๊ก speedrun
เอ้ยเอ้ยมึงเป็นร้าน
หลับตาวิ่งหลับตาวิ่งติ๊กหลับตาวิ่ง มีเสียงมีเสียง
โอเคเพื่อนจะไป มีเสียงอะไรไม่มีไม่มี
กูเข้าแล้วบ๊ายบายเจอกัน
ติ๊กติ๊กข้างหลัง
เชี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ติ๊กมึงไปไหน
โอมกูมองไม่เห็นกู
เฟรม
เฮ้ยจิบหายแล้วติดที่ไหนเนี่ย
<laughs> พวกมึงเล่นกัน
มึงหันหลังมาดิมึงวิ่งเลยกูไปแล้ว
<laughs> พวกมึงเล่นที่อะไรกัน
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เพื่อนกูอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
คือทุกคนทิ้งปิมไปแล้วเหรอ
เออ
<laughs>
ติ๊ก
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อน
มามามา
มาแล้วมารับหน่อย
ออกมาไม่มีเลย
มาแล้ว
มาแล้ว
มานี่ไง
มาแล้ว
เฮ้ย
ก็นี่ไง
หา safe zone หา safe zone หา safe zone
เฮ้ย
นี่อะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
ปิดปิดประตูสิ นี่กูหลบตรงนี้แหละ
ทำ quest เชื่อ
ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า
เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว
เนี่ยซ่อนไม่ได้
<laughs> bye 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 bye
โอ้ย มันมาแล้ว
อ่ามันมาแล้วจริงด้วย มันผ่านพี่ไปแล้ว ห้องฟิล์มห้องฟิล์ม
อุ้ย
ห้องโยอ่ะห้องโย
ไอ้ปิ๊บ
เรียบร้อยเรียบร้อยตัวอะไรอ่ะ
มองไม่เห็นพี่มันมืดอ่ะ
เอาปิมไม่รู้ปิมเปิดหน้าดิสไว้ปิมปิดเลย
ตัวนั้นปะ <laughs>
หายไปแล้ว
ปีมันเกิดใหม่ปะ
ไม่ใช่ละ
ไม่เกิด อ่าสบายใจ
แอบ
ถ้าผมผมเจอกุญแจแล้วอะ
อ๋อต้องไปเปิดกล่องได้กุญแจแล้วก็ไปเปิดกล่องดิ กล่องนี้นี่ติ๊ก
เปิดอยู่ผมเปิดอยู่
อยู่อะไรล่ะมึงเปิดตู้อยู่
ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่ ไอ้บูมาบูมาเพื่อน นี่เหรอห้องนี้เหรอ เฮ้ยอะไรโยทำอะไร
แอบแอบอยู่
กูรีบหา
กลัว
ไอ้
กล่องเลย
อ่ะ
ว่าห้องไหน
มาตามพี่มา กูเข้าแล้วกูเข้าตู้ไงล่ะกูเข้าตู้ไงล่ะ
เนี่ย ยังแม่ยังแม่ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูว่ากูเข้าตู้กูกูเข้าตามเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs>
น้องน้อง
แต่มันก็ผ่าน
ทุกคน
ไปแล้วมันไปแล้ว
ไป
สู้ๆ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ยังอยู่อยู่อยู่ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วห้องไหนห้องไหนไปไปเขาไปห้องไหนอะ
เนี่ยติ๊ก
อันนี้เหรอ
ทางเดิน
อะไรแล้ว
นี่ปะ
อ๋อเนี่ยเจอเจอยันแล้วเจอยันแล้ว
ไม่เชี่ย
เฮ้ยยันแม่ ไอ้เหี้ยพี่บอส
ไอ้เหี้ยมันมาบ่อยจังอะ
<laughs> ติ๊ก
ติ๊ก
ติ๊กติ๊ก
กู
<laughs> เฮ้ยอะไรผ่านอ่ะ
ติ๊กไม่ช่วยติ๊ก
เฮ้ย
ไม่ช่วยเหรอติ๊ก
ติ๊กอ้าว
มันต้องมาข้างหน้า
ติ๊ก
เปิดมันต้องเปิดใช้งานมันต้องเปิดใช้งานติ๊ก
อยู่สู้
ติ๊กหมอผีติ๊ก
เหี้ยมาแล้ว
ติ๊กหมอผีเร็ว เอาเลย
เหี้ยมัน
แม่ เปิดเปิดป้ายเปิดป้ายเปิดป้าย อ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันกินแล้วมันกินแล้วมันแถบ
ยังมีอีกเหรอ
คนตู้เซฟ
หากล้อง ว้า
ไม่ไหว
ฟิล์มยินดีต้อนรับ
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้
ฟิล์มยินดีต้อนรับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงผมค้นพบโค้ด
<clears throat>
โค้ดเหรอ
โอ้
โค้ดคือโคนิจิวะ
ผมไม่ไปพี่เลย
ฮะ
คนที่ไปเยอะความเกี่ยวข้องกันเลย
นารูโตะ
โอ้ยมันเฮ้ย อันนี้ตู้ปี
ยิ่ง
<chuckles>
แล้วจะเปิด
พี่บอล
ไป
แล้วทำไมปิดไฟกันนะ
พี่บอลคน พี่บอลคนแย่งตู้อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs>
ฟูด
ตู้ใครตู้มันแบบว่าใครเร็วใครได้ไงเออ
โอ้โห ผมเล่นโทรศัพท์
<laughs> ใครเร็วใครได้
ตาม
เล่นในโทรศัพท์ไง
ตามพี่บอลทัน
นี่แหละนี่แหละ
ร้ายเกิน ทำกันได้ลง
<laughs>
เออทำกันได้ลงคอนะจริง
เท่ากับเท่ากับไอ้เท่ากับก่อน
เท่ากับเท่ากับเท่ากับนะเท่ากับเท่ากับเท่ากับ
สองขีด ข้างบนสั้น อ่าแล้วก็กิ่งไม้แบบแบบแบบคว่ำ
อ่า กิ่งไม้แบบคว่ำ
ทีอ๋อตัวที
อ่า
วงเล็บเข้าหา
เหมือนตัว
ตัว
กัน
Y
ตัววายแบบแบบนอนอะ
เหมือนตัว Y
ตัว
แบบว่านอน
กับหัว
วายวาย
ตัววาย
โอเคโอ
นอน
แบบเฉียงเฉียง
เคเจอ
วายนอนอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจอ่ะอีกอันนึงอ่ะ
ซ้ายล่าง แล้วก็
ตัว Y จบ
งาน
ตูดเด็ก
กับหัว
ตูดเด็กนะ
ตูดเด็ก
ตูดเด็ก
ขีดสองขีดตัวเด็ก
คล้ายๆตูดเด็กอะขีดสองขีดแบบออกแนววงรีแบบที่แยกออกจากกันแบบ
อ๋อ
ที่มันมีชั้นสองด้วยอ่ะ
ด้าน
วงรีกูเริ่มงง
แล้วตูดเด็ก
แสดงว่ามีชั้นสองด้วยอ่ะ
ไหนว่าตูดเด็ก
นี่ป่ะอ๋อกด E
ที่มันมีชั้นสองมันมีชั้นสองแล้วต้องขึ้นไปหาชั้น
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเกิดตัวกูเลย
สอง
กูเข้าแล้วบ๊ายบายเจอกัน
โอ้ยหา ตู้กู วะ
เจอกันเจอกันติก
ยี่ตรงนี้ไม่มีตู้ ไม่มีตู้
เจอกันเจอ
ตรงนี้ไม่มีตู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตีมันไปแล้วตีมันไปแล้ว มันไปแล้ว
โอ้โห
ออกทางซ้ายไงเออพี่บอสก็ขึ้นอยู่นี่
เออ
อยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
เออมันก็ขึ้นอยู่นี่ว่ะ
อยู่ตรงผีอ่ะ
ตูดเด็กยังไงวันวะ
ไม่ไม่ไม่
ตูดเด็ก
ไม่เอามึง ไม่เอามึง เอา เอาคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ผีอะอยู่ไหนกันน่ะ
นี่ไงได้ละ
ผมก็ทำถูกทำถูกแล้วนะเออ
นี่ไงรับกุญแจ
ลองวิ่ง
เอ้ยตอน
เออ
ก่อนแล้วกัน
ตอนเราทำแม่มันเกิดกับกูเลยไอ้สัตว์เอ้ย
บายบายเจอกัน
ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
เจอกัน
พี่ พี่พี่
ยังไม่ได้ออกจากห้องเลยมันมาอีกแล้ว
บายบายโย
ไอ้ไอ้ปิ๊ว
See you again
ไอ้โง่ ไอ้โย่ไอ้เหี้ย
อุ้ย เกือบโดน
ไม่ทัน
ไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะ
ยังเลย
ยังยัง
ไอ้เหี้ย
อุ้ยห้องนี้ห้องนี้อย่าเพิ่งทำเลยนะห้องไอ้ห้องตรงผมคือมันเป็นห้องที่มันเกิดเลยอ่ะผมปิดห้องก่อน
เอาไปไปต้องไปหากล้องอะ
ฮะ
พาไปหากล้องหน่อย
สบายแล้วนี่ติก
สบายเลยกู
อ้าเจอคนแล้ว
กูหนีกูหนีพี่บอสมาเจออยู่
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ก็กล่อง เปิดกล่องแล้วถือกุญแจไว้
อุ้ย พี่พี่ทำอะไรไม่ปรึกษาอีกแล้วพี่ทำอะไรไม่ปรึกษาอีกแล้ว
กูมาแล้ว อะไร ยังไม่มา
กูเอาอีกแล้ว
ผม
ยัง
โอ้โหโย
เจอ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 
bye bye
เจอเจอกล่อง
bye bye พี่เปิดกล่องยังเปิดกล่องยังมันยังไม่มาเลย
กล่องอยู่ข้างห้องพี่บอสเลย
มันมันขึ้นว่าพี่เปิดอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่ตอนทำอะไรทุกอย่างมันมันชอบมันชอบมา
พี่บอสมันอยู่ข้าง
ตอนเราทำอะไรเสร็จอุ้ยนั่นไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยไปปรึกษากันเลย
ใจร้ายกันมาก แต่จะเข้าตู้หันมาเอ้าอุ้ยอยู่ในตู้ไปแล้ว
พี่บอสไปเปิดกล่องพี่บอสไปเปิดกล่องข้างห้องเลย
ไปไป
ไม่ใครใครก็เปิดก็ได้ใครเปิดก็ได้อยู่ใครอยู่ใกล้
ข้างห้องเลยพี่บอส
ปิมไกลมากปิมปิมวิ่งออกมาจากตรงนั้นไกลมาก
ใครอยู่ไกล เฮ้ยโยอ่ะ
นี่อยู่อยู่คนตรงตรงหน้าโยนเอาไงเปิดเลย
โยว่ะ
พี่เป็นไอ้นี่นี่พี่ต้องถ่ายคอนเทนต์
ลาก่อนทุกคน
ใช่ใช่เนี่ยพี่มีกุญแจนี่เห็นไหมพี่มีกุญแจพี่ต้องเปิดกล่องไง
ใช่ใช่
ซาซาเกโยซะ
เออ ไปวางไปวางเร็วพี่วางเร็วเร็ว
ซาซาเกโยซะพี่
เจอกัน
มันปิดไฟห้องผมแล้ว
มาแล้ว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 ให้มันเดินให้มันเดินผ่านยังไม่เห็นหน้ามันเลยด่านเนี้ย
อ่าดีแดง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เย
เอ
ย้อน
้
อ
ยังไม่เดี๋ยว
หาห้องไป
ข้าม
ค่ะ
หาห้องกับความชั่วร้ายอะไรอ่ะ
ฮะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ก็มาเลยครับก็มาเลยครับโว้โว้ มีตู้มีตู้ไงล่ะ
หมดแล้วไปแล้วมันไปแล้ว อ๋ออ๋อนี้ปะ
ต้องแบบ
ใช่
ห้องฉลาด
อันไหนห้องชั่วร้ายอ่ะ
อันนี้ห้องดีอันนี้ห้องดี
อันนี้เหรอ อันนี้ห้องดีมาก
อันไหนห้องดีโอเค
เอออันนี้ห้องดีจริง
มันมาแล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้ชัด แล้ว
มัน
โอ้ยโดนปิดไฟอีกแล้ว
ใครไม่ปิดไฟ
ตอนมันดี
เพิ่งปิดไฟเมื่อกี้
ใครไม่ปิดไฟ
มันให้มาดูมันให้มาดูรูอะครับมันบอกว่า what the hole and avoid the the
อันไหนมา
เขาบอกว่าให้ดูระวังหลุมและหลีกเลี่ยงความชั่วร้าย
ที่ที่
ไหนดูไหน
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยนี่รูนี่รูนี้ เข้าดูดิ พี่บูดีไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่ตอนพี่น้าหมด
เห็นความชั่วร้ายในหลุมแล้วก็ดูหลุมอีกครั้งพี่บอส
สัตว์
มาดูอีกครั้งบอส
ยัง ยังไม่มายังไม่มาผมฟังเสียงอยู่ผมฟังเสียงอยู่ เดี๋ยวผมฟังเสียงให้
<laughs> ไม่ตรงนั้นก็ไม่มีตู้ตรงนั้นก็ไม่มีตู้ไอติกมึงต้องมานี่มึงต้องมานี่เดี๋ยวไม่ก็มึงก็ดูมึงดูเลยรู้อ่ะ
เดี๋ยวผมฟัง
ไปดู มาดูผมผมบอกแล้วมองแล้วมองแล้วมองแล้ว
พี่ว่าดูเดี๋ยวไม่ได้ช็อตนะ
กูดูแล้วไอ้สัตว์
พี่บอส อีกรอบมึงไง
กูเห็นแล้ว ต้องดูเหี้ยอะไรอีกอ่ะ
มันให้ดูอีกครั้ง
ผม
อ้าวติกอยู่ใกล้อ่ะติกอยู่ใกล้ไม่เป็นไร
รอบรอบนี้ ติ๊กติ๊กไม่อยู่ใกล้แล้ว
แน่ใจนะ
ใช่ติ๊กติ๊กมันอยู่ในตู้นี้แล้ว
โอเคแล้วมึงมานี่เลยอ้าวมึงไปดูอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวแย่งตู้กูไม่เอา
ไม่แย่งไม่แย่ง
ไปไป
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมามันมา
มาแล้ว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 
มันมามันมา
เฮีย
พี่วอสไปดูอีกรอบดิพี่วอส
ไม่เป็นไร แค่ดูแค่นี้เออ
ผมดูมันได้อยู่
มันจะไปยากอะไร
โอเค
ไหนอะไรอ่ะ
เปิดตู้เซฟ
โอเคแล้ว
ก็นี่ไงก็เอาก็ได้โค้ดแล้วนี่ ก็อยู่ในตู้ไม่ใช่เหรอ มีคนอยู่ในตู้อ่ะ
ออกมาแล้วอุ้ยพี่ขึ้นมา
เอาใครอยู่ในตู้อ่ะ <laughs> ใครอยู่ในตู้ห้องเซฟ
ไม่รู้ผมอยู่ข้างบน
สารภาพมา
กูอยู่ข้างบนมันมาแล้ว
ใครหยุดรหัส อย่าให้รู้นะ
ใน ในห้อง save อะมันมี อันนี้ มันมีโอ้ยมามามา
เฮ้ย
มันมีตู้อยู่
boss ตู้กู
มันมีตู้อยู่นะพี่ในห้อง save อะ
มีตู้เดียว
มีแล้วพี่ก็เข้าไปแล้วแล้วก็ทิ้งติดไว้
อยู่อยู่ชั้นไหนกันอะ
นี่
อยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
มันหนีขึ้นไปชั้นสองเลยพี่ว่าแย่งตู้กู
อืม
ไอ้ตู้เซฟอันนี้เหรอ อ๋อ พี่ว่าไม่ทำอ่ะ พี่ว่าไม่ออกมาทำมันไปแล้ว เอ้า
เราทำดี boss
ไม่พี่บอลทำทำไมเนี่ย
มาขำ
กู กู กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
พี่ว่าออกมาพี่ว่าออกมาทำพี่ว่าถ้าจะเขาเอาตู้นั้น ครับ
กูรู้
ผมผมย้ายห้องแล้วผมย้ายห้องแล้ว
กูรู้
แล้วแล้วแล้วเราเปิดตู้เซฟเปิดตู้เซฟนะ
ก็เหี้ย ไม่เห็นจอกคนเลยไอ้สัส
<laughs>
นี่ไง
เด็กเด็กเอา
เปิดตู้เซฟดิ ไอ้กูมาแล้วเหี้ย
เด็ก
พี่บอลไม่เปิดตู้เซฟไว้เลย
ก็บอกก็กูก็บอกอยู่ให้ไปออกไปชิวๆเหมือนมึงไม่รู้อนาคต
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ละ
โอ๊ยกดผิด
กล่องอยู่ห้องนี้นี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
คนมั่ว
ไปวาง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 
เออเออเออมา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 
ไปวางไปวางวางโอโอโตตา พุทธะพุทธะพุทธะ พุทธะ
กูเข้าตู้แล้วไอ้สัตว์
เอาพุทธะพุทธะเร็ว
อะไรมาเลยมาเลยพี่บอลเร็วดิ
วางยางวางยางวางยางตรงทางเดินเลยแบบวางแบบวางเลยอ่ะ
มาเนี่ยพี่บอล
ถือต้องถือก่อนนะต้องถือก่อนต้องถือก่อนนะ
มันเดินมาแล้ววางอะไร
ไม่ชนะเลยนะถ้าถ้างั้นน่ะต้องเสียสละช่วยเชียดโอ้โหโอ้มันด่าโอ้มันแดงมันแดงมันแดง
กูตายพี่บอลชนะเลย
ถึงไปแล้ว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 
เสียสละเสียสละ
ทุกคนมาแล้ว
สละชีพเพื่อชาติ
เออ
เออเรียบร้อยชนะละ
เอ อชนะโอเค เฮ้ย
เหี้ยเอ้าเฮ้ยเหี้ยมึง
เชี่ยว่าอีกอ่ะ โอ้โหตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เหี้ย
ตุ๊กตาวัน
ค่ะ
วันวันเด็กผู้หญิงป่ะ
พ่อมึงเยอะไปไหนเนี่ย
เฮ้ย ผีเฮียอะไรทำกูน้ำตาไหล
โอ้เจอแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
นี่อะไรเกิดขึ้นนี่อะไร
เราเจอห้องตุ๊กตาแล้วเจอห้องตุ๊กตาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเลื่อนเอง
ไม่
มีเว้น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรใครเคาะ ใครปิดประตู
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตู้อยู่ไหน
นี่ตู้ตู้
ไม่มีตู้ไม่มีตู้
สามตู้สามตู้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ไม่มีเหี้ยเลยบุ๊ทมึงมึงหลอนอะไรของมึงเนี่ย
เอาเลย มันมันมาปะ แดงขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันแดงปกติ
ไอ้บุ๊ทมันหลอนไอ้บุ๊ทมันหลอน
ไม่แต่ว่าอีเวนต์แรกมันจะยังไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม
เฮ้ยชนะ
ใช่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 ไปทำเลย
ใช่ใช่เออเออเออ ใช่เปิดไฟก่อน
เหรอวะ ไม่น่าเชื่อเลย
หาหัวหาหัวหาหัว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่บอกก่อน
ไอ้ ไอ้ฟิวไม่ใจขี้
เฮ้ยนี่เจอเจอเจอ
ขอโทษ ขอโทษ
เจออะไรไม่รู้เจออะไรไม่รู้ตุ๊กตาเออ ห้าตัวห้าตัวต้องห้าตัวเลยนะ อย่าไม่มาโอ้โห ซ่อนกันเก่งเหลือเกินพวกนี้
ไอ้ปิม ไอ้ไอ้ปิมแม่งโคตรเลยไอ้ปิมมันแย่งแย่งแย่งตู้ผม
ไม่ใช่ก็ก็มันเป็น reflex วัยรุ่น
เออรีเฟกอะไรไม่เล่นด้วย
กูกูรีเฟกกูรีเฟกโทรศัพท์เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยใครปิดประตูไอ้สัส มึงปิดทำกู
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เลย
ไม่นะมันเห็นคนคิดโดนกินต่อหน้าต่อตาเลย ผมก่อนได้สามคน
ใครปิดประตูไม่แก
อุ้ยมาห้องนี้ทำไม
ไม่มีสักตู้เลยเฮ้ย
อ้าวว่าไงว่าไงใครใครแย่งตัว โดนใครแย่ง
แม่งอยู่ห้องตรงข้ามนี่เองไม่ประตูมันไม่เปิดอะผมไม่เห็น
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงไอ้บูธมันปิดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ขอซ่อนก่อนขอซ่อนก่อน
ปิม มันไม่มาแล้วนะ
พี่ไม่ออกไปไหนเลย
อะไรเหรอออกก็ได้ ออกไปแล้วเมื่อกี้ออกไปเก็บตังค์มา
เฮ้ยเสียงเชี่ยอะไร
อ๋อโอเค
ไม่ตรงนี้มันแบบว่าไม่น่าอยู่สุดๆอะ
ไม่ได้
แต่มันอยู่ไปแล้วอะ
เฮ้ยสัตว์
เออเอา
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้อ้าอ้ามันอยู่ๆมันก็มามันอยู่ๆก็เกิดตรงหน้ากูไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้โบ๊ทมันอยู่ห้องตุ๊กตา
อย่าเพิ่งทำอะไรกันนะอยากขึ้นไปข้างบนมาก
โห ห้องพี่โหเพียบเลยจ้า
พี่ว่าแอบใต้โต๊ะได้นะ
โอเค
เนี่ย
กี่กี่คนไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรนะขอหาตู้ก่อน หาใต้โต๊ะยังไงอะ
เย็ดเบะ
อย่าอย่าใต้โต๊ะปิม
ไม่แอบใต้โต๊ะได้แอบได้จริงๆเมื่อกี้แอบแล้วถามติกเลย
โอเค
อย่ามันเข้าไม่ได้หรอก
ตอนได้ <laughs> ผมแอบไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันช็อกตายใจเย็น
เกมเรื่อง
ปิ๊มแอบใต้โต๊ะได้นะถ้าผีมา
ไม่เป็นไรพี่แอบในตู้แล้ว
ถ้าจำเป็นจริงๆใช่ปะ
มาแอบได้เมื่อกี้ก็แอบแบบเห็นตัวผีด้วยแบบอยากถ้าอยากเห็นผีด้วย
แล้วมันมีให้กดด้วยเหรอกด
เห็นผี
E อะนะ
ใช่
เออเราเราจะลองลองก่อนก็ได้
ไม่ตรงใต้โต๊ะนี้ใต้โต๊ะห้องผีอ่ะ
ลองก่อนก็ได้
อ๋อ
เออลองเทส
ต่อห้องผีแล้ว
ว่า
ไอติกไอติกดูดิเตะหัวผีได้ด้วย
ต้องอันนี้ก่อนนะ ต้องลองต้องลอง
เนี่ย เต็มเต็มตุ๊กตาผีเลยพี่ว่าไปหาตุ๊กตามาเพิ่มสิ
หาตุ๊กตาเร็ว
แล้วมึงมาอยู่ที่อะไรตรงเนี้ยไอ้จัดไอ้จัด
พี่ว่าใต้โต๊ะพี่ว่าใต้โต๊ะมันยิงใต้โต๊ะ
ไอ้จัดตาโตไม่ได้กูตายกูตายกูตาย
นี่ไงพี่ว่าไม่ยอมใต้โต๊ะอ่ะ ผมบอกแล้วมันแอบได้เนี่ย
มันไปยัง
หาตู้ก่อน
ไม่ช่วยกันหาหน่อย
ต้องหาตู้ก่อน ต้องหาตู้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยตรงนี้ชั้นสอง
ช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันกำลังหาอยู่
พี่มึงต่อดิ
ก็เฮียแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน
เนี่ย
ก็เฮียแล้วก็เฮียแล้วเร็ว
ไม่อันนั้นคือตุ๊กตาที่ที่เตะไปเตะเล่นไป
เออ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเปมเปมเปม
โอ้ย
เรียบร้อยทางนั้น
รอนี่
ซ้ายซ้ายซ้ายด่วนซ้ายด่วนตู้ใครตู้เออเรียบร้อยคือใต้โต๊ะอ่ะกูโดนแบบโดนไอ้
เออ
ไม่โดนเนี่ย
เนี่ยโดนโดนแห่ไม่กูโดนแห่ไงตอนที่มึงบอกให้กูไอ้นี่ไปอ่ะ
น้องเล่นด้วยเฉย
ก็เฮียแหละก็แห่นั่นแหละ
เนี่ยเมื่อกี้น้องมาเล่นด้วยเมื่อกี้เนี่ยน้องมาเล่นด้วยกับผมเมื่อกี้
<laughs> นั่นแหละอ่ะจ้องตาเหรอ
เอาเห็นดิ
ไม่น้องให้น้องมาจ้องตาเฉย
<laughs>
อันนี้เหรอ
เฮ้ยเรียบร้อยวางวาง
วางวางวาง
ทำไง
วางกู
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละวางเลยตรงนั้นแหละ
วาง เอาเลย
ตัวแบกตัวแบกเอ้ย
แล้ว
ยังไม่หมดอีก
ไอ้เหี้ย
ยังไม่จบอีก
โอ้โหยังมีอีกเหรอรับจานโอ้โหอะไรก็อ่านไม่ทันเยอะเหลือเกินโอ้โ
ไอ้เหี้ยมีกี่ห้อง ไอ้เหี้ยมี
ไปทางกติกอะไปทางที่ติกแย่งตู้ปิมอะแล้วก็เดินตรงไปอะ
ห โอเค
เออยังไงยังไงพูดถูกเอ้ยมีใครมีใครมีรหัสอะไรปะมันให้ใส่รหัส
อันนี้โยนะ โอ้โห มึงเตรียมเลยนะ
ไม่ผมเปิดดูของอยู่มันมีอะไรบ้าง
อ๋อ
ติกเราอย่าแย่งตู้กันเลยมันมีตั้งสามตู้
เออมันมีรหัสสามตัวเลย
เออ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยปิ๊บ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 กลับใส่สามตู้ปิ๊บ
ไม่ปิมอยู่ตู้นี้แหละ
กูไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน เออ
ย้อนไปแล้วไปแล้ว
ดีนะ ดีนะมึงไม่แย่งกูไอ้พุทธ
มันมาบ่อยอย่างวะ
เออมันวนเลยอ่ะมันวน
แล้วมันวิ่งเร็วด้วย
มันวน
แล้วมันวิ่งเร็วด้วย
เชื่อแล้วแล้วกูจะ
ไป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 
เออ เออเฮียเฮียเฮียเกือบแล้วกู
ยังไม่เลิกเลยยังวิ่งอยู่
เอ่อตั้งค่าจานตั้งค่าจาน ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หา Wi-Fi เหรอ
หารหัสนะครับมันต้องหารหัส
ไม่ใช่
ไอ้พี่บอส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 เฮีย
จางพริมมี่เซด
อะไร
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก
มันขึ้นมันขึ้นสายบนติก
เอาเหรอ
เฮียมันขึ้นมาแล้ว
<laughs> มันขึ้นอยู่
เปิดดิสดูอยู่ ดูพี่บอสเล่น้
โอ ยเนาะ อ้าวเฮ้ยใครมันไอ้นี่วะไม่ไม่ทำงานวะ
ทำอยู่
ใครเปิดประตูอ๋อ
เมียบูธแล้วคนหนึ่งอ่ะ
แล้วใครแล้วดูพี่แล้วดูพี่ทำไม
เอ๊ะ
ไม่เคยไม่เคยโดนว่าหรอแบบทำไมออกห้องไม่ปิดประตู
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ติ๊กกรีด
เอ้าโดนได้ไง
ไอ้ติ๊กกรีดด้วย
คิดทำไม
กูตาย เอ้าตายกันหมดแล้วเหรอเหลยบูคนเดียว
ฮะไม่น่านะ น่าตายแค่คนเดียวปะ
เหลือคนเดียวนี่
พี่ว่าถ้าถ้ามันอยู่อยู่นานอ่ะมันจะไอ้นี่นะ
ยัง มันตาย
มันยังไม่ตายใช่ไหมมันมัน
เจอเจอโค้ดเจอโค้ด
อ้าวเด็กมึงตายอีกแล้วเหรอ
ไม่แล้วมัน
อันนี้อันนี้แบบไอ้
ใครเนี่ย
ตายแล้วพี่
นี่ปะเนี่ย
อ๋อ
อยากตายดูถ้า
ไม่ผมเป็นเรือสังเวยให้มันไงเผื่อให้มันให้มันอิ่มให้มันสงบ
อืม
มันอยู่ชั้นมันอยู่ชั้นแรกเลยไอ้
โย
ปิ๊ก
บุ๊บไอ้บุ๊บ บุ๊บ ไหนวะ
เฮ้ย ไอโย
โทรสามโทรสาม
เงาอีกแล้วนะ
อ่า
เรียบร้อย เอ้ยไอ้พิมพ์
โอ้ถ้าถ้าไม่อยากตายถ้าไม่อยากตายแล้วมันเกิดเราต้องเดินตามหลังมันอะ ไม่ตาย
ไม่คือ
ไม่นะ
แต่แล้วแล้วมันหันหลังกลับมา
คือเหมือนเหมือนเหมือนโดนโยขังอ่ะคือโยเป็นคนปิดประตูแล้วปิมเดินออกจากตู้ไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่
แต่ปิมอยู่ในตู้กับโยแล้วอ่ะ
อ๋อไอ้บูธเหรอ
ไม่แล้วมึงเข้ามาตู้เดียวกับกูทำไม
เออ
จะเข้ามานั่นตู้เก่ากูตู้เดิมกูเลยนั่นน่ะ
มึงเห็น อะไรมึงเห็นอยู่ว่ากูวิ่งเข้าตู้นี้มึงแทนที่จะวิ่งมาตู้
ก็กูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อน คือกูเดินเล็งแล้วนี่ตู้กู
ต้องการเชือก
พี่ว่า
มันบอกว่า ต้องเชือก
อันนี้คืออันนี้คือของยังไม่ครบอ่ะ
ต้องต้องต้องใส่รหัสก่อนปะ
อ๋อวางกัน
เอาเนี่ย
เชื่อแล้ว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 
Set the photo
ใครทำอะไรอ่ะ
แล้วก็เผาปะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วพี่ตายพี่ตายโยเจอกัน แล้วเราก็จะเจอกัน
เรียบร้อย ไปอยู่
ในโลกหน้า
ไปอยู่กับตาย
อ้าวอ้าวมาทางนี้ด้วยไอ้จัด ว่าพี่ตายว่าพี่ตาย